สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
นะหนูหนูลองหนูเป็นหนูลองยาหน่อยสิ หนู
ได้แล้วค่ะแม่
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ว้าว มาแล้วเหรอคะ ไหนดูสิดูใครมาใครมาใครมาสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สวัสดีก่อนสิโอ้โอ้เมลอนเมลอนยังมาอยู่เมลอนยังมาอยู่เมลอนเมลอนเอานั่งยืนดีกว่ายืนดีกว่าว้าย
<laughs> ยังไม่อยากลง
เอายืนดีกว่าอ้าย เอายืนดีกว่ายืนดีกว่าอ้าย ยืนดีกว่ายืนดีกว่าอ้าย ไหวไหมยายอ่ะ
คุณยายกลับมาแล้วนะคะ
ไหวไหมยายอ่ะ ว่าเอาเมลอนสิ
เพจคุณยายไลฟ์ได้แล้ว
เมลอน เมลอน เมลอนเลยเมลอนเลยเฮ้
เบิ่นแล้วเว้ยอ้วนอ้วน นี่ว่าคุณเฮ็ด
<laughs> ทำอะไร
คุณเฮ็ด
เมลอนเอาเมลอนสิ เมลอนเมลอนเลยเมลอนเลยเอ้ย
อ่ะ
อ่าอึด ไม่ไหว
พี่พี่บอกว่าคิดถึงไลฟ์สดแม่แตน
ขอมาแล้วเหรอคะ มาแล้วเอาเอาใครเนี่ยใครเนี่ย เอาว้าบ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 ้า คิดถึงเมลอนไหมคะ เมลอน
เบิ่นนะ
เมลอนเลยเมลอนเลยเฮ้ย เมลอน
เบิ่นนะปากข้อมากพอ
เมลอนเมลอนเลย
<laughs>
เมลอน ยิ้มสวยที่ยิ้มสวยใส่กล้องก่อน อืมไหว โอ้ ไหว โอ้ยใครไม่รักเนี่ย หนูขี่รถมา จาก รังสิตไปสมุทรปราการสมุทรปราการอ้ากลับมารังสิต
เอ้า
หมากัด
<laughs>
ใครกัดยาย ขอโทษเลยขอโทษก่อนขอโทษก่อนนี่นี่นี่เนี่ยขอโทษก่อน ขอโทษยายก่อน ขอโทษยายขอโทษยายก่อน ขอโทษยายก่อนใครกัดเน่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  ขอโทษเลย ขอโทษขอโทษขอโทษกัน
อืม
ม่วนแขว
หนึ่งพันสองร้อยคนแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
นั่นเท่าไหร่เมื่อเที่ยงเบิ่งสองคน
ไลฟ์สดได้แล้วพรุ่งนี้เจอกันนะคะ หนูก็คิดถึงคุณยายคุณย่าคุณป้า คุณน้า คุณอ
แสดงว่าแฟนคลับก็ถาเบิ่งอยู่
ใช่
เห็นไหม
คิดถึงเต้าแฝดกับคุณยาย
<laughs>
ดูทุกวันแต่ว่าแยกไม่ออกคนไหนน้องพลอยน้องเพชร
คนหนึ่งหลับไปแล้ว อ๋อดู
คนนี้น้องพลอยค่ะ
อันจะหลับแล้วค่ะตอนนี้ดูดิ
ง่วงแล
อันไหนไหน้อ่ะบ๊ายบายก่อนหลับแล้วนะบ๊ายบายส่งจูบด้วย
ว บาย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 
ว้ายปากบุก เออมานอนเอาใส่บ่ายายเอาเนาะใส่บ่ายายนะ กอดคอกันด้วยนะ แล้วก็หลับไปเลยนะ หลับไปเลยนะคะ แล้วก็กลับมาจากรังมาถึงรังสิตแล้วก็กลับมาขอนแก่นถึงหอดบ้านตีสามพี่น้อง ตีสองตีสามนอน คนก็เลยเป็นอย่างเพิ่นได้เพี้ยเพี้ย รถอยู่ แต่ว่าทางไปเล่นน้ำอ้ายระว่างแรง
เดี๋ยวสิเบิ่งไลฟ์สดเบิ่งรูปแบบนี้
ไปเล่น ไปเล่นอยู่อัน อันนั้น บ้านพี่ลิลินพี่ลิลินก็รีบมาหาเลยเห็นน้องฮะ
อ่าน้องน้องน้องเพชรไปไหนคะ
น้องเพชรนอนค่ะเรียบร้อย
เพชรง่วง
เพชรง่วงนอน โอเคเลยนะคะ สุดยอดเลย หนูจะได้เห็นแล้วพรุ่งนี้ เพราะว่าไม่ได้เพราะว่าอีกเพราะว่า วันที่ยี่สิบหกก็จะปิดวง ใจเกินร้อย จะไม่ได้เห็นทุกคน
เอฟ ซี ถามว่าน้องไปไหมคะยี่สิบหก
ไปค่ะ น้องเพชรน้องพลอยก็จะไปขึ้นเวทีกับคุณยาย
<laughs> วันนี้กล้องนิ่งมากค่ะ
<laughs> มืออาชีพ ตกยังไง
นี่แม่นบ่นี่โอ้นี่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 
เออ
โอ้มีเรือมันกับสามวิเลยว่า
ขันขัน ขันแม่แตนอัน อันอันไล่นี่ก็ไม่ยังเราเล่นไปเล่นน้ำหลานเนาะคูบหลานไปเห็นไหมแต่มันยังแล้ว พอดีก็มีอ่า แอดมินนะคะของแม่แตนมาดูกล้องให้ว่าเป็นอะไรอย่างไรนะคะเพราะว่าหายไปสองสามวันแล้ว
ร้อยค่ะ ไม่ใช่เป็นอาทิตย์แล้วเหรอแม่
เป็นยัง ยังไม่ถึงอาทิตย์
ยังใช่ไหมคะ
นอนนอนลูกนอน อ๋อโอ้โอ้หลับแล้วไงอ๋อหลับแล้วอ่ะหลับต่อ อืมหลับแล้วหลับแล้วค่ะ คนเก่งยายหลับแล้ว คนเก่งยายหลับแล้ว คนเก่งยายหลับแล้วค่ะ
น้องเพชรหลับแล้วค่ะ
ค่ะ คนเก่งยายหลับแล้ว คนเก่งหลับแล้วยายจะได้กินข้าว คิดว่าให้อ้วนยังไงเนาะกินข้าวลงเวลาเนาะ อืม ยังแรงก็บ่ได้กินพร้อมเพิ่นเด็กหน่อยบ่นอนโอ้นอนจะนอนท่านี้เหรอคะ โอเคได้ค่ะได้ค่ะนอนท่านี้ก็ได้ค่ะ โอ้เป็นสาวเหรอดิ โอ้ย สาวเหรอดินี่ด
สองพันเจ็ดแหละค่าเดียวคนหนึ่ง
ิ เป็นสาวแล้ว นอนก่อนนะคะ เอ เอเอ เอ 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 คุณสุรินทาไปทำผิดกฎอะไรก็ไม่รู้ คุณสุรินทานี่เลยไม่เห็นคน เยอะแยะเลย เห็นแต่น้องพลอยคนเดียวเนี่ย เนี่ย นอนนะลูกเด้อ นอนนะคะ นอนได้ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่ ก็หลับไปจังไหนเนาะวินเนาะ อืม พ่อกับสิวินพ่อกับสิหลับได้เลย หลับแล้วนะ เราหลับแล้วนะ ยายจะเล่นอ้าวอย่างนี้ดีกว่า
แฟนคลับบอกว่าบ่ติดตามหมอลำเหรอที่มีน้องเพชรน้องพลอยเบิ่งน้องเพชรน้องพลอย
ดี
อ๋อคุณแม่คุณแม่แชร์ให้แม่แอน
ฮะ
แม่แอนแม่แอนแชร์
อ๋อแอนเชียร์ด้วยใช่ไหม
แม่แอนบอกมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วค่ะแม่แอนมาแล้ว แม่แอนมาดูดูดูหนูหนูหลับหลับแล้วนะคะแม่จ๋า แม่จ๋าเดินทางไปสุพรรณแม่จ๋าเดินทางปลอดภัยนะแม่จ๋า ทั้งขาไปขากลับนะแม่จ๋า พรุ่งนี้ก็มีอัดรายการอีก กว่าจะเจอหนูก็นู่นแหละ
แฟนคลับว่า
ที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ไลฟ์สดแม่แตนกลับมาแล้วแต่ละคน
ดี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราจะได้มาหัวเราะกันอีกแล้ว ไม่ได้คุยไม่ได้หัวเราะหลายวันแล้ว เห็นไหมลูก ขอบคุณนะคะ ส่งดาวเป็นกำลังใจให้หนูก็ได้นะคะ ตำบักหุ่งสู่กิน นี่แหละนี่แหละ เรานะเรานะ สามวันสามวันสี่วันนี่แหละ
แม่จะไลฟ์จากเครื่องนี้เป็นหลักใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็เครื่องนี้ก็เอาไว้เล่น Facebook
ค่ะ
เอ่อหลัก เครื่องนี้ก็ไลฟ์ เพราะว่า อันนี้มัน จะได้ใช้แยกเครื่องไปเลย
จ้ะ
อันนี้ไลฟ์ไม่ได้
ค่ะ ไลฟ์ครั้งเดียวเลย
ได้ค่ะ
เพราะว่า จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ ทำงานอสมอะไรมันจะอยู่ตรงนั้น โอ้ เอ้า ตามา
เอ้า
อุ๊ยเขารอตา อุ๊ย ดูนะดูดูตามานะแป๊บนึง